ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่เต๋าเชจะปลดล็อกเมทัลไนท์ขึ้น เจ็ด ดาว พร้อมถล่มคนในเซิร์ฟเวอร์ จะเป็นยังไง ไปดูกัน ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ ห้าสามศูนย์ ตลอดไปใน ไอ ดี สายฟรีของผมนะครับทุกคนนะก่อนรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอแจ้งกิจกรรมดีๆให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคนนะสำหรับใครกำลังมองหาร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งนะตอนนี้อยู่ผมขอแนะนำ Richman Shop นะครับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover อาร์ วี One Punch Man สามารถเติมได้ที่ Richman Shop เลยนะครับทุกคนนะไปดูกันเลยไป
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ BlackCloverMobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคครับทุกคนนะและสำหรับใครกำลังมองหาร้านสุ่มรหัสเกมหรือเว็บสุ่มรหัสเกมนะครับทุกคนนะขอแนะนำเต่าเชช็อปนะครับทุกคนนะตอนนี้มีกิจกรรมในเว็บด้วยนะครับทุกคนนะกิจกรรมก็คือผมมี ไอ ดี
เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดแปดปูบอมมาแจกนะครับทุกคนนะ
แต่แจกเนี่ยผมขอแจกให้เฉพาะลูกค้าที่อยู่ในเว็บผมนะคือเงื่อนไขง่ายๆทุกคนนะแค่มียอดเติมเข้ามาในเว็บในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยตั้งแต่วันเนี้ยจนถึงวันอาทิตย์หน้าเนี่ยทุกคนนะใครที่มียอดเติมเข้ามาในเว็บเนี่ยส่ง username มาให้ผมในเพจนี้ครับผมนะแล้วก็พร้อมหลักฐานการเติมเงินนะครับทุกคนนะพร้อม username นะเดี๋ยวผมจะเอาชื่อทุกคนน่ะที่มีส่วนร่วมในการเติมเว็บผมหรือการซื้อของในเว็บผมนะผมจะเอาชื่อทุกคนเนี่ยเข้าวงล้อเอ้เข้าวงล้อนะแล้วเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกรหัสในวันอาทิตย์หน้านะครับทุกคนนะเป็นการสุ่มแบบวงล้อนะใครที่เติมเงินขั้นต่ำมาทุกคนนะก็จะมีชื่อในวงล้อเลยนะครับผมสำหรับเว็บผมนะไปดูกันเลยไป
สำหรับใครกำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover หรือเว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man อาร์ วี Black Clover ขอเสนอเต๋าเชช็อปครับผมอัปเดตล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนใครยังไม่มีสมาชิกสามารถไปกดที่สมัครสมาชิกได้นะครับผมสมัครสมาชิกก็กรอกเป็นชื่อผู้ใช้ทุกคนนะผมจะกรอกมั่วไปนะ W E E ห้าห้า กันนะเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมส่วนรหัสจะเป็นต้องตั้งขั้นต่ำเจ็ดตัวผมใส่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะผมยืนยันรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดผมส่วนอีเมลทุกคนใส่มั่วได้ผมเป็นอย่างเงี้ยผมใส่มั่วไปนะอีเมลอ่ะอีเมลผมใส่มั่วเลยทุกคนนะไม่ต้องใส่ถูกก็ได้นะสำหรับอีเมลทุกคนนะและกดว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกคนนะอ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยทุกคนนะในเว็บผมก็จะมี ไอ ดี ดองตั๋วล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดทุกคนนะที่เปิดทุกวันเสาร์นะแล้วเป็นกล่องสุ่มสุลต่านทุกคนเริ่มต้นสิบห้าบาทมีเกลือทุกคนนะในกล่องก็จะมีพวกตั๋วดำ ไอ ดี ไก่ตั๋วแล้วก็เป็น ไอ ดี รหัสเทพนะครับผมแล้วก็เป็นเงิน wallet ทุกคนนะแล้วก็กล่องสุ่มสิบบาทวัดใจทุกคนนะกล่องนี้ก็จะมีพวก support ไอ ดี รหัสเทพแบบว่าไม่เทพมากทุกคนนะแล้วก็เป็นไก่ตั๋วแล้วก็ดองดำครับผมแล้วก็กล่องสุ่มสุดเทพผมเป็นกล่องสุ่มสุดเทพแบบว่าไม่มีเกลือทุกคนนะในกล่องนี้ไม่มีเกลือกล่องละยี่สิบห้าบาททุกคนนะจะเป็น ไอ ดี ระดับเทพแบบหลาย ไอ ดี มากๆนะครับทุกคนตอนนี้ผมยังไม่เติมสต็อกให้ทุกคนนะเดี๋ยวจะมาเติมสต็อกให้นะผมแล้วก็มีเป็นเงิน wallet ไก่ตั๋ว support แล้วก็จะเป็น ไอ ดี ดองดำนะทุกคนนะสำหรับกล่องสุ่มระดับเทพนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมทุกคนสินค้าเพิ่มเติมก็เป็น ไอ ดี สุดเทพที่ตอนนี้ผมยังไม่ลงสต็อกทุกคนนะเป็น ไอ ดี วันพระแม่สุดเทพนะแล้วก็เป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็น ไอ ดี อาร์ วี สุดคุ้มนะครับผมแล้วก็เป็น ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟล่าสุดนะทุกคนนะและสำหรับใคร อยากได้โค้ดไปสุ่มฟรีทุกคนนะกดที่ติดต่อกดที่ติดต่อไปจะเด้งมาที่ Facebook ผมเลยทุกคนนะสามารถมารับโค้ดสุ่มฟรีกันได้นะผมนะแค่แจ้ง username ที่สมัครในเว็บผมนะครับผมประมาณนี้ครับผมฝากกันด้วยครับ
ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะสำหรับกิจกรรมในเว็บผมนะก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้ครับทุกคนนะก็จะมาทำแบบนี้ทุกอาทิตย์นะก็จะหา ไอ ดี มาคือเรียกว่าคืนกำไรให้ลูกค้านะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มในไลฟ์สดผมนะครับผมนะใน live stream ผมนะก็รอมาดูกันได้เลยนะครับทุกคนนะแล้วผมจะตัดเป็นคลิป short ลงมาเป็นเฉลยผู้โชคดีให้ทุกคนติดตามกันด้วยนะสำหรับใครที่พลาดในการดู live stream นะครับทุกคนนะเออเดี๋ยวกิจกรรมนี้ผมก็จะทำเป็นคลิป short เป็นการอธิบายไปด้วยนะครับทุกคนเป็นประมาณนี้ครับทุกคนนะมาอัปเดต ไอ ดี สายฟรีนะทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ห้าสามศูนย์นะไปดูที่โบนัสการเติมเงินหน่อยละกันโบนัสการเติมเงินเป็นศูนย์แบงค์แน่นอนทุกคนนะ ไอ ดี เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดีนี้นะครับทุกคนนะอันดับพลังตอนนี้อยู่ที่สี่ของเซิร์ฟเวอร์ครับผมเจ็ดสิบสี่ล้านนะครับทุกคนนะก็รอคิงมานะไม่รู้คิงมาผมจะขึ้นแตะแปดสิบล้านได้หรือเปล่าต้องรอติดตามกันนะครับทุกคนนะส่วนพลังอยู่ที่เก้าผมตัวละครสุดเก่งที่สามนะเป็นซุยริวนะครับทุกคนนะกิวอยู่ที่หนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับทุกคนนะซึ่งวันนี้คอนเทนต์ของเราผมจะมาทำเจ้าเมทัลไนท์ขึ้นเจ็ดดาวครับทุกคนนะจากคลิปที่แล้วผมได้ทำการอัศวินทำการปั้นอัศวินจากคนขึ้นหกดาวไปนะครับทุกคนนะแต่วันนี้ผมจะทำเมทัลไนท์ขึ้นเจ็ดดาวนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมขอไว้แลกเศษตรงนี้ก่อนละกันไอเขาเรียกว่าตาเทคนิคเนี่ยผมมีน้อยมากนะเดี๋ยวผมขอไปย่อยตัวไหนดีอะย่อยตัวด็อกเตอร์จีนัทละกันทุกคนนะเพื่อมาปั้นก่อนนะผมนะย่อยไปเลยการ์ดย่อยเราเยอะครับผมมาย่อยไปเราได้เศษมาถึงหกร้อยเศษครับทุกคนนะพร้อมจะขึ้นเจ็ดดาวให้เมทัลไนท์นะครับทุกคนนะตอนนี้ขาดอีกกี่เศษ ห้าสิบ สิบห้า ยี่สิบขาดอีกสองร้อยเศษฮีโร่นะทุกคนนะผมขอไปแลกเลยแล้วกันในคลังสมบัติเราเราแลกมาฮีโร่ร้อยเศษ แล้วก็ฮีโร่อีกหนึ่งร้อยเศษครับผมนะพร้อมทำเจ้าเมทัลไนท์ขึ้นเจ็ดดาวครับทุกคนนะมาทะยานขึ้นเจ็ดดาวกันทุกคนนะแลกไปเลยเดี๋ยวค่อยแลกปึ๊บไปก่อนโอเค ต่อไปครับผมไปอีกหนึ่งช่องไปบึ๊บอีกหนึ่งช่องแล้วก็บึ๊บอีกหนึ่งช่องครับผม บึ๊บอีกหนึ่งช่องแล้วต่อไปครับผม บึ๊บอีกหนึ่งช่องผมและช่องสุดท้ายผมทะยานขึ้นเจ็ดดาวพลังเพิ่มมาเท่าไหร่มาดูกันโอ้โหสิบล้านแล้วครับทุกคนนะพลังเพิ่มมาอีกเท่าไหร่เจ็ดดาวฟึบ สองพัน พลังเพิ่มมาอีกแค่ สองพันนะทุกคนนะจากการปลดล็อก figure นะแต่พลังรวมขึ้นมาประมาณ หนึ่งแสนนะครับทุกคนนะถือว่าสุดยอดนะได้อัตราลด damage เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะตัวต่อไปอัศวินผมน่าจะไม่ทำขึ้นเจ็ดดาวนะทุกคนนะเพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองเศษนะครับทุกคนนะแต่อนาคตอาจจะไม่แน่นะอาจจะมาทำอัศวินขึ้นเจ็ดดาวนะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะมาฟาร์มบูลอสขึ้นห้าดาวนะครับทุกคนนะแล้วเราก็รอฟาร์มคิงกันยาวๆเลยเออสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปหวดคนในเซิร์ฟเวอร์หน่อยแล้วกันเอาใครกันดีอ่ะเอาใครกันดีอ่ะเอาตอนนี้ผมอยู่ที่ สี่ของเซิร์ฟเวอร์นะผมขอ all in ใส่คุณน้องอินเตอร์นะเพื่อจะขึ้นไปที่สามนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีใครมาตีเราในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะครับทุกคนนะมาดูกันว่ามีใครมาตีเรามี ไอ ซี ยู มาตีเราทุกคนนะมาขอดูแมตช์มันที่เจอกับ ไอ ซี ยู หน่อยครับทุกคนนะมาดูกันแล้วกันผมเปิดก่อนแน่นอนนะเพราะผมไวถือว่าไวอันดับสองเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่านะถ้าผมนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทุกคนนะน่าจะไวอันดับสองเซิร์ฟเวอร์นะช่วงนี้ผมเปิดไปก่อนฝังสี่เงาไม่ใช่ครับผมหาเฟิร์สสังหารนะทุกคนนะเปิดไปก่อนสี่ล้าน damage ผมและ ไอ ซี ยู ไล่ ulti มาทุกคนนะจากแทงท็อปมาสเตอร์ครับผมและซุยริวไล่ ulti มาผมจังหวะนี้ซอมบี้แมนไล่ ulti เฉพาะสามดาวมาครับผมสองล้านเจ็ดแสน damage และเมทัลไนท์ซึมไล่ ulti มาครับทุกคนนะหนึ่งล้านสี่แสน damage โอ้โหแล้ว stun เมทัลไนท์ผมไปหนึ่งตัวผมแล้วก็ราชาด้านฟ้าผมแตกไปผมนะซุยริวผมไล่เตะไปผมจากการไล่ ulti เหมือนกันทุกคนนะและซุยริวจังหวะนี้ผมขอเตะไปคืนไปบัง แรงจะจัดทุกคนนะเตะแถวหลังเงี้ยผมโอ้โหเตะ โอ้โห หายหมดครับทุกคนนะ one turn kill ใส่ ไอ ซี ยู นะครับทุกคนนะแตกนะมาเดี๋ยวผมจะมาทวงอันดับสามคืนนะเพราะว่าผมไม่ไหวในอันดับสองนะชามูซาชินะผมไม่น่าไหวนะครับทุกคนนะอันดับหนึ่งก็ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวผมไต่อันดับ ขึ้นอันดับสามแล้วกันนะครับทุกคนนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะเจอน้องอินเตอร์มาดูกันมีท่านในเจ็ดดาวโอ้โหยังไม่ไหวครับทุกคนนะยังไม่ไหวครับคนเจอน้องอินเตอร์นะ เฮ้ยแต่เหมือนเขาจะไวกว่าเราหรือเปล่า โอ้เหมือนเขาทำ speed มาไวกว่าเราหรือเปล่าครับทุกคนมาดูกันเขาทำ speed มาไวกว่าเราครับชิบหายแล้วผมต้องไปเร่ง speed นะทุกคนนะตอนนี้ผมได้ทำการเอาดาวเจ้าโซนิกออกนะเพราะว่าผมอะจะทำการกลับไปปั้นเจ้าคิงนะเลยต้องยืมดาวโซนิกมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะกลับไปปั้นความเร็วโซนิกให้เป็นอันดับสองเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้นะทุกคนนะตอนนี้จะเป็นอันดับสามของเซิร์ฟเวอร์นะสำหรับพลังนะครับทุกเอ้ยสำหรับความเร็วนะครับทุกคนนะไม่เป็นไรแพ้น้องอินเตอร์ไม่เป็นไรครับผมเพราะน้องอินเตอร์ก็ถือว่า ตัว bug เก่าของผมนะเพราะได้หลายเซิร์ฟนะสำหรับน้องอินเตอร์คนนี้นะได้หลายเซิร์ฟจริงๆทุกคนนะแล้วเราเปิดคืนไปหาฝนสังหารจังหวะนี้บล็อกลูกไฟไปสามลูกครับผมแต่เขาก็ได้สวนออกมาหมดแล้วนะพูดนะแล้วจังหวะนี้เราเตะไปผมซุยริวยัดหน้าจังหวะนี้โอ้โหระยัดหน้าต่อผมระยัดหน้าต่อโอ้โหแถวหน้ายืนได้อยู่ครับผม โบลอสยังไม่ร่วงพี่ดำยังไม่ร่วงผมนะอึดจริงๆครับผมนะซุยริวของเราอินเตอร์เตะคืนมาจังหวะนี้โอ้โหสิบสี่ล้านครับผมเตะต่อแถวหลังห้าสิบล้านเตะต่อครับผมยี่สิบห้าล้านผมแรงจะจัดทุกคนนะและเมลซากาชุบมาโอ้โหจังหวะนี้ไอเทมเฉพาะสามดาวด้วยทุกคนนะโอ้ชุบส่วนสองตัวนะถ้าเป็นไอเทมเฉพาะสามดาวเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะชุบสองตัวนะแล้วโอ้โหขีปนาวุธจากพิทไนท์มาอาวุธเฉพาะสามได้ครับทุกคนนะโอ้โหอาวุธเฉพาะสามดาวเยอะมากไอทีครับทุกคนนะ จังหวะนี้ซูเปอร์ดาชาตีธรรมดามาผมเข้าสู่ turn ที่สองครับผมซอมบี้แมนลุกขึ้นมาสนามแรงบิดมาก่อนครับผมแล้วจังหวะนี้ซูเปอร์ดาชายเมเทรุมาครับผมแล้วก็ขีปนาวุธจากเมทัลไนท์ stun มาจังหวะนี้บึ๊บบึ๊บบึ๊บใส่เพลงหน้าของเต๋าเชหมดแล้วผม stun มา แล้วก็จังหวะนี้ไล่ ulti มาแล้วรู้ว่าผมโอเค แล้วก็ไล่ ulti ไปครับผมนะซอมบี้แมนครับผมเหลือสามต่อหกครับผมซุยริวไล่ติขึ้นไปผมไม่น่าจะไหวแล้วมีเทริจากซุปเปอร์ดาชายไล่ ulti คืนมาครับผมแล้วก็โอ้โหเมทัลไนท์ไล่ ulti ครับผมจังหวะนี้ stun ใส่โซนิกอีกโอ้โหเรียบร้อยผมบอกเลยเรียบร้อยโซนิกผมโดน stun เลยนะไม่ได้ออกทุกคนนะ ไม่ได้ออกจริงๆเพราะว่าเราช้ากว่าเลยนะครับทุกคนนะเราช้ากว่าเลยก็พ่ายแพ้ให้น้องอินเตอร์ไปนะครับทุกคนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาแก้แค้นแน่นะสำหรับน้องอินเตอร์เนี่ยเรากลับมาแก้แค้นแน่เพราะตอนนี้ผมย่อยย่อยเขาเรียกว่าย่อยดาวให้โซนิกเห็นไหมทุกคนเนี่ยต่อโซนิกตอนนี้ของความไวอยู่แค่สี่ดาวนะถ้าเราสามารถอัพได้เราก็จะขึ้นความไวมากกว่านี้นะครับผมตอนนี้ผมก็ย่อยเห็นไหมดูดิการ์ดดาวผมมีห้าสิบเก้าใบเพื่อไว้รอปั้นทักษะคิงนะครับทุกคนนะประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับมีท่านไหนเจ็ดดาวนะครับทุกคนนะคิดเห็นอย่างไรว่าสมสมควรปั้นมีท่านไหนเจ็ดดาวหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับทุกคนนะใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ